สวัสดีค่ะนักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ กับการเรียนออนไลน์ วันนี้ ก็เป็นการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ชั่วโมงที่2สัปดาห์ที่2แล้วนะคะ วันนี้ครูแหม่มก็จะมาอธิบายเรื่องการอ่านและการเขียนจำนวนนับที่มากกว่า10ล้าน นักเรียนไปชมกันเลยนะคะ
ก่อนอื่นนะคะ ครูจะขอทบทวนจากที่เราเรียนคาบที่แล้วกันก่อนนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะ ว่าครูบอกว่าครูจะมีลูกปิงปองหนึ่งลูกแทนจำนวนนับหนึ่งแล้วก็จะมีกระบอกใส่ปิงปองเยอะแยะมากมายเลย จะมีหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น และหลักแสน แล้วนักเรียนรู้ไหมคะ ว่าถ้าครูใส่ลูกปิงปองไปในหลักแสนจำนวน10ลูก จะอ่านว่าอย่างไรคะ ยังจำกันได้ไหมเอ่ย ใช่ค่ะ ถ้าครูใส่ลูกปิงปองในกระบอกหลักแสนจำนวน10ลูก จะอ่านได้ว่า10แสน และหลักที่อยู่ทางซ้ายมือของหลักแสนคือหลักอะไรคะ ถูกต้องค่ะ คือหลักล้าน ดังนั้น10แสนคือ1ล้านค่ะ เราสามารถเขียนแสดงจำนวนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ ตัวเลขไทยได้แบบนี้ ตัวหนังสือได้แบบนี้จำนวนนี้นะคะ อ่านว่า1ล้านค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าครูใส่ลูกปิงปองในกระบอกหลักล้านจำนวน10ลูก จะอ่านได้ว่า10ล้านค่ะ และหลักที่อยู่ทางซ้ายมือของหลักล้านคือหลักอะไรคะ ใช่ค่ะ คือหลัก10ล้าน ดังนั้นนะคะ10ล้านคือ1 10ล้านค่ะ เราสามารถเขียนแสดงจำนวนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ ตัวเลขไทยได้แบบนี้ ตัวหนังสือได้แบบนี้ค่ะจำนวนนี้นะคะ อ่านว่า10ล้านค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าครูใส่ลูกปิงปองในกระบอกหลัก10ล้านจำนวน10ลูก จะอ่านได้ว่า10 10ล้าน และหลักที่อยู่ทางซ้ายมือของหลัก10ล้านคือหลักอะไรคะ ใช่ค่ะ คือหลักร้อยล้าน ดังนั้น10 10ล้านคือ100ล้านค่ะ สามารถเขียนแสดงจำนวนด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ ตัวเลขไทยได้แบบนี้ ตัวหนังสือได้แบบนี้จำนวนนี้นะคะ อ่านว่าร้อยล้านค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในทำนองเดียวกันนะคะ10ร้อยล้านจะเท่ากับ 1,000 ล้าน 10 พันล้านจะเท่ากับ 10,000 ล้าน 10 หมื่นล้านจะเท่ากับ 100,000 ล้าน 10 แสนล้านจะเท่ากับ1ล้านล้าน หลักที่อยู่ติดทางซ้ายมือของหลักร้อยล้านนะคะ คือหลักพันล้าน และหลักที่อยู่ติดกันทางซ้ายมือของหลักพันล้านก็คือหลักหมื่นล้าน และหลักถัดไปนะคะ ก็คือหลักแสนล้าน หลักล้านล้าน หลักสิบล้านล้าน หลักร้อยล้านล้าน ไปเรื่อยๆตามลำดับค่ะ เป็นยังไงคะ นักเรียนทุกคนเข้าใจหรือยังคะ ถ้าทุกคนเข้าใจแล้ว งั้นเราจะไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ วันนี้นะคะครูจะสอนนักเรียนอ่าน ตัวอย่างนี้จำนวนที่ครูให้มา นักเรียนสามารถอ่านได้ไหมคะ ว่าอ่านได้อย่างไร งั้นเราลองมาอ่านพร้อมครูเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราต้องตรวจสอบก่อนว่าตัวเลขที่อยู่ทางซ้ายมือสุดของเราเนี่ยอยู่ในหลักอะไร นักเรียนรู้ไหมคะ ถ้ายังไม่รู้ งั้นเรามานับพร้อมคุณครูเลยนะคะ จะมีหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ตัวเลขที่อยู่ซ้ายมือคือหลักล้าน แต่ว่าถ้าตัวเลขมากๆ เราไม่อยากจะนับว่าแต่ละเลขเนี่ยอยู่ในหลักอะไร เราสามารถใช้วิธีนี้ได้ค่ะ คือว่าในการเขียนจำนวนนะคะ เราจะใส่จุลภาคทุกๆ3หลัก และหลักล้านนะคะ จะอยู่หน้าจุลภาคตัวที่2ค่ะ เรามาดูจุลภาคในข้อนี้กันเลยค่ะ จุลภาคตัวที่1 จุลภาคตัวที่2 เพราะฉะนั้นหลักล้านจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ข้อนี้จะอ่านได้ว่า 2,435,268 ค่ะ ซึ่งเขียนได้ดังนี้ เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นเราลองไปฝึกฝนกันต่อเลยค่ะ ตัวอย่างข้อนี้จำนวนเป็นยังไงคะ เยอะเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าหลักการที่ครูจะสอนหลักการเดียวกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เราดูก่อนเลยว่า ตัวเลขที่อยู่ทางซ้ายมือของเราอ่ะอยู่ในหลักที่เท่าไหร่ เราลองมานับกันอีกรอบก็ได้ค่ะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน และหลักสิบล้านค่ะ ดังนั้นตัวอย่างข้อนี้นะคะ ตัวเลขที่อยู่ทางซ้ายมือก็คือหลักสิบล้าน หรือว่าเราจะดูจากจุลภาคก็ได้นะคะ เพื่อหาตำแหน่งของหลักล้าน จุลภาคตัวที่1 จุลภาคตัวที่2 ดังนั้นหลักล้านจะอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่ว่าข้อนี้นะคะครูจะมีหลักการนิดหน่อย คือการอ่านจำนวนนะคะ ที่มีตัวเลขตั้งแต่7หลักขึ้นไป เราไม่ต้องอ่านคำว่าล้านในหลักที่8ขึ้นไปนะคะ ให้อ่านคำว่าล้านตอนท้ายของหลักที่7เพียงคำเดียวเท่านั้น อย่างตัวอย่างนี้นะคะ มีทั้งหมดกี่หลักคะ นักเรียนตอบได้ไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะ มีทั้งหมด 8 หลัก เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราจะอ่านว่า 13,521,486 ค่ะ ซึ่งสามารถเขียนได้ดังนี้ เป็นยังไงคะ นักเรียนเข้าใจหรือเปล่า งั้นเราลองไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ โห ตัวอย่างข้อนี้จำนวนเพิ่มขึ้นอีกแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถอ่านได้ไหมคะ ลองอ่านดังๆที่บ้านสิคะ แล้วลองมาดูว่านักเรียนอ่านเหมือนครูหรือเปล่า ข้อนี้จำนวนเยอะใช่ไหมคะ งั้นเราดูจากจุลภาคเลยค่ะ มีจุลภาคทั้งหมดกี่ตัวคะ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 และหน้าจุลภาคตัวที่ 2 คือหลักล้าน เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราจะอ่านได้ว่า 635,682,204 ค่ะ สามารถเขียนได้ดังนี้ เริ่มทำได้ยังคะ งั้นดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างข้อนี้จำนวนมากมายเลย เราลองมาอ่านพร้อมครูดีคะ อ่านว่าอย่างไร ก่อนอื่นเราดูจุลภาคก่อนเลยค่ะ จุลภาคมีกี่ตัวคะ จุลภาคตัวที่ 1 จุลภาคตัวที่ 2 และหน้าจุลภาคที่ตัวที่ 2 คือหลักอะไรคะ หลักล้านค่ะ เพราะฉะนั้นจำนวนในข้อนี้จะอ่านได้ว่า 1,652,400,355 ค่ะ ซึ่งเขียนได้ดังนี้ค่ะ เป็นไงคะ การอ่านจำนวนไม่ได้ยากแบบที่คิดใช่ไหมคะ ต่อไปครูจะสอนการเขียนจำนวนดูบ้าง ตัวอย่างข้อนี้นะคะ ครูจะให้ภาพมา ซึ่งภาพที่ครูให้นะคะ จะมีลูกปิงปองเต็มเลย ซึ่งจะมีหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน และหลักสิบล้านค่ะ นักเรียนตอบครูได้ไหมคะว่าหลักที่ครูกำหนดให้นี้มีทั้งหมดกี่หลักคะ ใช่ค่ะ มีทั้งหมด 8 หลัก ซึ่งครูสามารถนำหลักมาเขียนได้ดังนี้ และนักเรียนบอกครูได้ไหมคะว่าจำนวนแต่ละหลักเนี่ยมีอะไรบ้าง 8 อยู่ในหลักหน่วย หลักสิบคือ 7 หลักร้อยคือ 6 หลักพันคือ 5 หลักหมื่นคือ 4 หลักแสนคือ 3 หลักล้านคือ 2 หลักสิบล้านคือ 1 เราสามารถนำมาเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ ทุกคนบอกครูว่าหลักมีทั้งหมด 8 หลักใช่ไหมคะ เราก็นำมาเขียน 10 ล้าน หลัก 10 ล้านอยู่ในหลักที่ 8 หลักล้านอยู่ในหลักที่ 7 หลักแสนอยู่ในหลักที่ 6 หลักหมื่นอยู่ในหลักที่ 5 หลักพันอยู่ในหลักที่ 4 หลักร้อยอยู่ในหลักที่ 3 หลักสิบอยู่ในหลักที่ 2 และหลักหน่วยอยู่ในหลักที่ 1 ซึ่งสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ และเขียนได้เป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ และอ่านว่า 12,345,678 ค่ะ นักเรียนสามารถเขียนได้ไหมคะ งั้นเรามาดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างนี้มีทั้งหมดกี่หลักคะ ถูกต้องค่ะ มีทั้งหมด 9 หลัก ซึ่งจะมีหลักดังนี้ ครูสามารถเขียนตัวเลขแทนได้เป็น 5 อยู่ในหลักหน่วย หลัก 10 มี 4 หลักร้อยมี 7 หลักพันไม่มีก็คือ 0 หลักหมื่นมี 4 หลักแสนมี 1 หลักล้านมี 2 หลัก10ล้านมี 6 และหลักร้อยล้านมี 1 ซึ่งเราเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้แบบนี้ เขียนตัวเลขไทยได้แบบนี้ ซึ่งจะอ่านว่า 162,140,745 ค่ะ วันนี้เดี๋ยวครูจะสรุปการอ่านและเขียนจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 ให้นักเรียนดูกันนะคะ จำนวนนับเกิดจากเลขโดดคืออะไรบ้างนักเรียนรู้ไหมคะ ใช่ค่ะ เกิดจากเลข 0 1 2 3 4 5 6 7 8 และ 9 ค่ะ และหลักแต่ละหลักนะคะ จะประกอบด้วยหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน หลักสิบล้าน หลักร้อยล้าน หลักหมื่นล้านไปเรื่อยๆ และเลขโดดที่อยู่ถัดไปทางซ้ายของหลักหน่วย เป็นเลขโดดในหลักสิบ เลขโดดที่อยู่ถัดไปทางซ้ายมือของหลักสิบ เป็นเลขโดดในหลักร้อย เลขโดดที่อยู่ถัดไปทางหลักร้อย เป็นเลขโดดในหลักพัน เลขโดดที่อยู่ถัดไปทางซ้ายของหลักพัน เป็นเลขโดดในหลักหมื่น เลขโดดที่อยู่ถัดไปทางซ้ายมือของหลักหมื่น เป็นเลขโดดในหลักแสน เลขโดดที่อยู่ถัดไปทางซ้ายมือของหลักแสน เป็นเลขโดดในหลักล้าน เลขโดดที่อยู่ถัดไปทางซ้ายมือของหลักสิบล้าน เป็นเลขโดดหลักร้อยล้าน และเป็นเช่นนี้เรื่อยๆนะคะ เป็นหลักพันล้าน หลักหมื่นล้าน หลักแสนล้านไปเรื่อยๆค่ะ
สำหรับคาบนี้นะคะครูขอพอไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วต่อไปนะคะครูจะให้นักเรียนทุกคนนะคะ ศึกษาใบความรู้เพิ่มเติมที่ครูแจกไปให้ เพื่อไปทำใบงานนะคะ ใบงานที่ครูแจกให้นะคะ จะมีลักษณะเหมือนคาบที่แล้วเลยค่ะ จะมีข้อที่1ใหญ่แล้วก็2ใหญ่ ข้อที่1ใหญ่ก็ให้ดูรูปแล้วก็เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือ ส่วนข้อ2ใหญ่นะคะ ครูจะมี ข้อความบอกจำนวนมาให้ให้นักเรียนเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก แล้วก็ตัวเลขไทยนะคะ ถ้าใครมีคำถามสามารถสอบถามครูในไลน์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ